มาค่ะทุกคน ก่อนเข้าบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจวันนี้นะคะ เรามารับลมที่จุดชมวิวของเราก่อนนะคะทุกคน บรรยากาศช่วง4 โมงเย็นของวันนี้นะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะทุกคน จุดชมวิว 360 องศาของเราตรงนี้นะคะทุกคน มองไปรอบๆนี้รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ หลังจากพื้นที่โดนน้ำฝนมา 2-3 รอบนะคะ หญ้าก็เริ่มเขียวขจีเลยค่ะทุกคน มองไปทางไหนก็น่ามองทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน บรรยากาศข้างในสวนเจ๊ปิ๋มช่างกิจมองออกไปตรงจุดชมวิวก็เลิศนะคะทุกคน ก่อนลุยงานสวนวันนี้ก็ขอเดินสำรวจก่อนนะคะ เป็นเรื่องที่ตะลึงเลยค่ะทุกคน ถั่วต้นไม่ถึงคืบออกผลแล้วนะคะ ส่วนมะระที่เลื้อยอยู่นะคะ ออกผลจนแมงเจาะหมดแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดตอนไหนนะคะทุกคนจนลูกโตหมดแล้ว แมงศัตรูพืชก็เจาะแล้วนะคะ สรุปช่างกิจให้เด็ดแล้วก็ลองหักดูนะคะทุกคน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ดูแต่ลิ้นจี่นะคะ แล้วก็ให้น้ำฝนดูแลต้นพืชส่วนใหญ่ค่ะ ก็เลยไม่ได้เดินมาดูตรงแถวผักเลื้อยนะคะทุกคน ช่างกิจกับเจ๊ปิ๋มก็ได้แต่เสียดายนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเริ่มใหม่นะคะทุกคน ที่เสียหายไปก็หักทำเป็นปุ๋ยไปนะคะ ส่วนที่ใช้ได้แล้วก็เก็บไปทำอาหารกันค่ะ ไม่ต้องซีเรียส และก็ส่วนที่เหลือยังไม่เสียหายเดี๋ยวเราดูแลบำรุงใหม่นะคะทุกคน ประสบการณ์ปัญหามีให้แก้ทุกวันจริงๆค่ะ ค่อยๆแก้ค่อยๆทำกันไปนะคะ อย่าถามด้วยว่ามะละพันหยังเจ๊ปิ๋มจำบ่ได้จำบ่ได้แม้กระทั่งเอาหยังมาปลูกแน่ค่ะมองนี้ มาค่ะ เดินสำรวจรับลมชิวๆไปก่อนนะคะวันนี้ หินกรวดที่โรยวันนั้น วันนี้โดนน้ำฝนนิดๆสบายตาเลยค่ะทุกคน ช่างกิจก็รดต้นไม้ไปนะคะ ส่วนเจ๊ปิ๋มก็มาทำแปลงเพิ่มตรงต้นสาเกนี่แหละค่ะทุกคน ทำเสร็จก็รอให้ช่างกิจมากลบดินให้นะคะ เมื่อวานเจ๊ปิ๋มก็ทำตรงต้นลิ้นจี่แล้วก็ต้นฝรั่งตรงโน้นนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ได้แค่นั้นนะคะ ผลงานเมื่อวาน วันนี้ก็ทำตรงต้นนี้ละค่ะ สาเกที่เราได้มาจากงานเกษตรนครพนมนะคะ เรือสีน้ำเงินนี่ช่างกิจก็เพิ่งย้ายขึ้นมานะคะทุกคน แต่ก่อนจอดอยู่ใต้จุดชมวิวของเราข้างนอกค่ะ พายุเข้านี่ลมพัดไปพัดมานะคะ ก็เลยย้ายขึ้นมาเก็บในบ้านสวนก่อนนะคะ ต่อด้วยการย้ายกังหันลมสีน้ำเงินกับสีเหลืองนี่นะคะ และก็ต่อด้วยการย้ายบ้านนกนะคะ ทุกคนที่สั่งมาไม่ตรงปกนะคะ บ้านนกหรือบ้านตะกแตนละสู ช่างกิจกล่าวไว้ โยกนั่นย้ายนี่ตลอดละค่ะ บ้านสวนเราไม่เคยอยู่นิ่งเลยนะคะ มาต่อด้วยการตัดผักปังของช่างกิจนะคะ ทุกคน วันนี้ช่างกิจลุยเองเลยนะคะ ส่วนเจ๊ปิ๋มมาตัดดอกแมงลักอีกแล้วค่ะทุกคน ยิ่งโดนน้ำฝนแล้วยิ่งแตกดอกเร็วนะคะ วันนี้ก็มาดูกันนะคะว่าเราได้ผักอะไรกลับไปทำอาหารเย็น และก็ได้ผักอะไรไปแบ่งปันเพื่อนบ้านกันนะคะทุกคน วันนี้เราไม่ได้ทำงานสวนจนมืดค่ำนะคะ เก็บผักเสร็จก็คงจะกลับร้านเลยนะคะ เต็มตะกร้าเช่นเคยค่ะ ตะกร้าตัวโตด้วยค่ะวันนี้ ผักสดๆจากสวนจ้า